สวัสดีค่ะ แอมนะคะ ตั้งแต่เรียนจบมา แอมก็ได้มาทำงานเป็นพยาบาล ดูแลผู้ป่วยที่โรงพยาบาลแห่งหนึ่ง ซึ่งตอนเรียนนั้น แอมก็เลือกเรียนสายการเรียนมาทางนี้โดยเฉพาะ เพราะอยากที่จะมาเป็นนางพยาบาลค่ะ แต่พอเอาเข้าจริง พอแอมได้มาเป็นพยาบาลจริงๆนั้น ไม่กี่ปีที่ผ่านมา ทำให้แอมได้รู้อย่างหนึ่งว่าสายอาชีพนี้ ไม่ได้เป็นกันได้ง่ายๆเลยค่ะนอกจากคุณจะต้องมีใจรักในการดูแลผู้ป่วยแล้ว คุณยังต้องเผชิญกับเหตุการณ์ที่คาดไม่ถึงมากมาย รวมถึงแรงกดดันจากเพื่อนร่วมงานอีก ทำให้แอมเริ่มคิดแล้วว่าบางทีสายอาชีพนี้ อาจจะยังไม่เหมาะกับแอมค่ะ จนกระทั่งในคืนหนึ่ง แอมได้เข้ากะดึกที่โรงพยาบาลค่ะ ซึ่งวันนั้นพยาบาลคนอื่นขอลาหยุดกันเยอะมาก เนื่องจากเป็นช่วงเทศกาลปีใหม่ ทำให้บุคลากรในโรงพยาบาลของเรามีค่อนข้างจะจำกัด และคนมาทำงานค่อนข้างน้อยค่ะ ในคืนนั้นหลังจากที่แอมมาเข้ากะแล้ว ก็ได้อยู่เฝ้าเคาน์เตอร์แผนกกับรุ่นพี่พยาบาลคนหนึ่งที่ชื่อว่าพี่เย็น พี่เย็นแกเป็นคนที่ขี้เมาและค่อนข้างที่จะจู้จี้จุกจิก แอมจึงรู้สึกอึดอัดนิดๆที่ในคืนนี้ต้องมาทำงานร่วมกันกับพี่เย็นค่ะ นี่น้องแอม ช่วงบ่ายที่ผ่านมามีเคสคนไข้พิเศษมาใหม่ เป็นคุณยายสูงอายุ อาการค่อนข้างจะหนัก ยังไงช่วงสามทุ่มครึ่งก็ช่วยเอายาไปให้คนไข้กลับไปเช็คดูแกด้วยล่ะ ว่าอาการแกแย่ลงหรือเปล่า แอมก็ตกลงรับทราบจากพี่เย็น ในคืนนั้นเมื่อถึงเวลาแอมก็ได้ตรวจเช็คคนไข้ตามหน้าที่ค่ะ จนกระทั่งถึงเวลาสามทุ่มครึ่งที่ต้องเข้าไปตรวจคนไข้พิเศษ แอมก็ได้เคาะประตูก่อนที่จะเดินเข้าไปในห้องคนไข้พิเศษ พอเปิดเข้าไปแอมก็พบกับคุณยาย นอนหันหน้ามองออกไปนอกหน้าต่างด้วยท่าทางที่เหม่อลอย สวัสดีค่ะ ถึงเวลาทานยาแล้วนะคะ ตอนแรกคุณยายก็เงียบไม่ตอบใดๆแอมกลับมาเลย แอมก็เลยพูดขึ้นเสียงดังอีกครั้งหนึ่ง ถึงเวลาทานยาแล้วค่ะคุณยายค่อยๆหันหน้ามาช้าๆ ก่อนที่จะยิ้มให้กับแอม
ทาน ทานยา อ๋อ ได้สิ
แอมจึงได้จัดแจงเอายาให้คุณยายรับประทาน และตรวจดูสภาพร่างกายของคุณยายคร่าวๆ ซึ่งทุกอย่างก็ปกติดีค่ะ
ร่างกายยายยังไหวอยู่ใช่ไหม คุณพยาบาล
ค่ะ เท่าที่เช็คดูก็ยังปกตินะคะ ยังไงคุณยายทานยาเสร็จแล้วก็นอนพักนะคะ ถ้ามีอะไรก็กดปุ่มเรียกพยาบาลได้ตลอดเลยนะคะ ปุ่มอยู่ข้างๆหัวที่นอนค่ะคุณยาย ฉันพูดก่อนที่จะเดินออกมาจากห้องของคุณยาย และเดินกลับไปเฝ้าที่เคาน์เตอร์กับพี่เย็นเหมือนเดิม เป็นยังไงบ้าง คุณยายห้องพิเศษโอเคดีอยู่ใช่ไหม ค่ะ เท่าที่ดูก็ปกติดีทุกอย่างนะคะ ก็ดีดูแลแกดีๆล่ะ แกเป็นญาติผอ.โรงพยาบาลเลยนะ ผอ.ฝากมาให้ดูแลเป็นเคสคนไข้พิเศษเลยล่ะ อ๋อค่ะ ว่าแต่คุณยายแกป่วยเป็นอะไรมาหรอคะพี่เย็น อ้าวตายแล้ว นี่ยังไม่ได้ดูประวัติคนไข้หรอ ยายแกป่วยเป็นมะเร็งระยะที่สามแล้วนะ นี่ก็ไม่รู้ว่าแกจะมีชีวิตอยู่ต่อได้อีกนานหรือเปล่านะเมื่อแอมรู้ดังนั้นก็รู้สึกสงสารคุณยายเป็นอย่างมาก เพราะคนไข้ที่มารักษาตัวที่โรงพยาบาลที่แอมเจอมาแต่ละคน แต่ละเคสนั้น ถ้าป่วยเป็นมะเร็ง ยิ่งเข้าขั้นที่สาม โอกาสที่จะหายยิ่งยากมาก แถมทรมานสุดๆอีกต่างหาก คืนนั้นแอมก็นั่งเฝ้าเคาน์เตอร์ไปเรื่อยๆ จนกระทั่งเวลาราวๆตีสองก็มีสัญญาณเรียกจากคนไข้ ซึ่งเป็นคนไข้ห้องพิเศษ ซึ่งมาจากห้องของคุณยายนั่นเองแอมจึงได้รีบลุกไปดูอาการของคุณยายทันทีว่าแกเป็นอะไรหรือเปล่า แต่พอแอมเดินมาถึงห้องกลับพบว่าคุณยายแกนั่งดูทีวีอยู่ ก่อนที่คุณยายจะหันมายิ้มให้แอม เมื่อเธอเห็นแอม
มาแล้วเหรอ คุณพยาบาล
คุณยายเป็นอะไรหรือเปล่าคะ
ยายอยากจะเข้าห้องน้ำหน่อยนะ แต่เดินไปเองมันก็ลำบาก
แอมก็เลยจัดการช่วยพยุงคุณยายไปเข้าห้องน้ำก่อนที่จะนำคุณยายกลับไปนอนยังที่เดิมของคุณยาย ถ้าไม่มีอะไรแล้วแอมขอตัวกลับไปเฝ้าหน้าเคาน์เตอร์ก่อนนะคะคุณยาย แอมพูดก่อนที่จะเดินกลับไปยังเคาน์เตอร์ดังเดิม นี่น้องแอม ยายแกเป็นอะไรหรือเปล่า เปล่าค่ะ แค่ขอให้พาไปเข้าห้องน้ำนะคะแอมพูดก่อนที่จะนั่งพักเหนื่อยได้สักพัก เสียงสัญญาณเรียกจากห้องของคุณยายก็ดังอีกครั้ง แอมจึงต้องเดินไปดูอย่างเลี่ยงไม่ได้ เพราะมันเป็นหน้าที่ และตอนนี้พี่เย็นเองก็เอาแต่ยืนเล่นมือถือไม่สนใจ จะใช้ให้พี่แกไปดูแทนก็คงจะไม่ได้ เดี๋ยวแกจะบ่นเอา แอมก็เลยต้องไปดูคุณยายเหมือนเดิมอีกครั้ง ซึ่งครั้งนี้พอแอมเปิดประตูเข้าไป คุณยายก็นั่งยิ้มให้กับแอมอยู่แล้ว คุณยายคะ เป็นอะไรหรือเปล่าคะ
ยายหิวน้ำ คุณพยาบาลช่วยเทน้ำให้ยายหน่อยสิ
แอมจึงได้ไปเทน้ำให้คุณยายดื่ม ก่อนที่จะถามกับคุณยายว่า ทำไมคุณยายถึงไม่เทน้ำกินเองล่ะคะ น้ำก็วางไว้ใกล้ๆคุณยายนี่เอง
ก็ยายอยากให้คุณพยาบาลเอาให้กินนี่จ๊ะ
แอมจึงไม่รู้จะพูดอะไรต่อ เลยได้เดินออกจากห้องของคุณยายไปด้วยความรู้สึกเบื่อเซ็งๆ ก่อนที่ในคืนนั้น คุณยายแกก็จะกดเรียกแอมมาที่ห้อง เพื่อให้ทำนั่นทำนี่อยู่หลายครั้ง จนมาถึงครั้งนี้ แอมก็เริ่มรู้สึกหมดความอดทนแล้วจริงๆค่ะโอ้ยกดเรียกอะไรนักหนาทั้งคืนเนี่ย ลูกเต้าก็ไม่หัดมาดูแลเองบ้างเลย แค่เรื่องเล็กๆน้อยๆทำเองก็ไม่ได้เนี่ย อย่าบ่นเลยแอม ไปสิ ตามใจแกหน่อย แกเป็นคนไข้เคส วี ไอ พี เลยนะ พี่เย็นก็พูดได้สิ เพราะเธอไม่ต้องมาโดนแบบฉันนี่นาที่โดนกดเรียกทั้งคืน ฉันคิดในใจก่อนที่จะลุกไปที่ห้องของคุณยายอีกครั้ง แต่ครั้งนี้พอฉันเปิดประตูเข้าไป ฉันกลับพบว่า คุณยายแกยืนมองออกไปนอกหน้าต่างด้วยท่าทีที่เหม่อลอย อ้าว คุณยาย ไหนว่าเดินไม่ค่อยไหวไงคะ แล้วลุกมายืนทำอะไรตรงนั้นน่ะ พอแอมพูดจบ คุณยายก็ค่อยๆหันหน้ามาทางแอม ซึ่งครั้งนี้ใบหน้าของคุณยายดูเปลี่ยนไปมาก ลิ้นของคุณยายห้อยออกมานอกปาก ผิวสีซีดจนดูน่ากลัว จนแอมตกใจถึงกับกรีดร้องออกมาเสียงดัง ก่อนที่แอมจะสลบไปด้วยความช็อก แอมได้มารู้สึกตัวตื่นขึ้นมาอีกทีในช่วงเวลาเช้าๆค่ะ ซึ่งแอมก็นอนอยู่ในเตียงของโรงพยาบาล แอมก็ได้แต่งงและสับสนว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับแอม ก่อนที่ในเวลาต่อมาพี่เย็นแกจะได้มาเล่าให้กับแอมฟังว่า เมื่อคืนหลังจากได้ยินเสียงแอมกรีดร้องเสียงดัง แกก็เข้ามาพบแอมที่สลบอยู่บนพื้น ส่วนคุณยายก็ได้หายไปจากในห้อง พี่เย็นก็เลยได้ไปตามคนอื่นมาช่วยหาคุณยายก่อนที่จะพบศพคุณยายที่ตัดสินใจจบชีวิตของตัวเอง โดยการแขวนคออยู่บริเวณริมหน้าต่างด้านนอกห้องของแก ทำให้ร่างของแกห้อยอยู่ตรงริมหน้าต่างห้องของแกทั้งคืน ซึ่งจากผลชันสูตรคุณยายน่าจะเสียชีวิตมาตั้งแต่ช่วงเวลาเที่ยงคืนแล้ว แอมก็ได้แต่รู้สึกตกใจและงง เมื่อคืนแอมเข้าออกห้องคุณยายตั้งหลายครั้ง แต่ไม่ได้สังเกตเห็นร่างของคุณยายที่ห้อยไปมาอยู่บริเวณริมหน้าต่างเลย แถมพอแอมมาคิดดูดีๆแล้ว คุณยายที่คอยดูคอยเรียกแอมทั้งคืนนั้น คือผีไม่ใช่คน มันก็ทำเอาแอมรู้สึกช็อกและแทบไม่ได้สติเลยกับเหตุการณ์นั้นและนี่ก็เป็นสาเหตุที่แอมไม่สามารถตัดสินใจที่จะทำงานในการเป็นพยาบาลต่อได้จริงๆ เพราะแอมคิดว่าสภาพจิตของแอมคงไม่แข็งพอที่จะมาทนเจอกับเหตุการณ์แบบนี้ ถึงคุณยายแกจะมาหลอกแอม แต่แอมก็ได้รู้มาทีหลังจากพี่เย็นว่าคุณยายแกอยู่โดดเดี่ยวมาหลายปีแล้วลูกหลานพากันทิ้งแกให้อยู่ลำพังไปจนหมด ตั้งแต่คุณยายแบ่งทรัพย์สินมรดกให้จนครบกันทุกคน แถมแกยังมาป่วยเป็นมะเร็งอีก แกคงทั้งทรมาน ทุกข์ลำบาก กำลังใจในการมีชีวิตต่อก็ไม่มี เพราะผู้ที่ป่วยเป็นโรคมะเร็งนั้น ต้องการกำลังใจจากคนรอบข้างในการต่อสู้กับโรคที่แกเป็นเป็นอย่างมาก และนี่ก็คือเรื่องราว เคสคนไข้พิเศษเคสสุดท้ายที่แอมได้ดูแล ก่อนที่แอมจะลาออกจากการเป็นนางพยาบาลและมาประกอบอาชีพอื่นค่ะ